Quoi, bébé?
นี่ไงน้อง เนี่ยแม่มีน้อง
มีน้อง
ค่ะ
Maman
จ๋า
Café มีน้อง
จ้า เนี่ยกระซุง
กระสุน
ผู้ชายน้องผู้ชายค่ะ
มันฉัน
ค่ะ นี่ด้วยนี่สมุดแม่ฝากครรภ์มาวันนี้เห็นไหมแม่มีน้อง เอมิลี่มี
มีน้อง
จ้าเอมิลี่มีน้องนะ จริง
มีนี่พิตาเตอร์
นี่มีน้องนี่เห็นไหมเนี่ย baby เนี่ย baby เห็นไหมลูก
มี baby
เนี่ยหมอโม baby
Oh, baby.
จ้ะเอมิลี่มีน้องน้องผู้ชาย
No ผู้ชาย
เอมิลี่ happy ไหมคะ เอาไหมไหนโชว์สิไหนโชว์สิอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ตารางนัดของแม่
มีพิตาเตอร์
อุ้ยอันนี้ของด็อกเตอร์ลูกอันนี้ของด็อกเตอร์นะคะ
เอาไป
อันนี้ของด็อกเตอร์เห็นไหมเนี่ยเนี่ย baby เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแม่เอมิลี่มีน้องเป็นผู้ชายโอเคไหม
ผู้ชาย
ค่ะ
ไม่นอน
เอมิลี่มีน้อง ไหนช่วยโชว์ซิโชว์ซินี่ตรงนี้นี่มีน้องอย่างนี้ ไหนดูซิโชว์ซิผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่
มีนอน
จ้าดีไหม เอมิลี่จะได้
มี
เอมิลี่จะได้เอเอ เอาไหมคะ
มีนอน
แม่ก็รักหนูที่สุดเลยค่ะคนสวย
มีนอน
จุดแต้ม แม่ยังไงแม่ก็รักหนูที่สุดอยู่แล้วจ๋าลูก
มา แค่
จ๋า
พี่
ไม่ใช่มาโมนี่มาโม baby เอมิลี่มี baby ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะไม่ได้ ไหนดูที่โชว์สิลูก
ไม่ โอมา
ผู้ชาย
เปลี่ยนผู้ชาย
ค่ะผู้ชายลูก หนูอยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
เล็กผู้ชาย
ก็เนี่ยน้องผู้ชาย
อ่ะ คือมีน้อย มาม่าไม่พูดไป
โอ้
เธอ
ก็วันนี้แม่ไปหาด็อกเตอร์มาวัน
เอ้า
นี้แม่ไปโรบิตันมาไปตรวจครรภ์เนี่ย
ไปจวด
ค่ะไปตรวจครรภ์ ได้น้องผู้ชายมาแต่หมอก็บอกว่าไม่แน่ใจแต่หมอบอกว่าเป็นผู้ชายแต่
เอา พี่ผู้ชาย
ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่รออีก1 เดือนก่อน
เอา
รออีก1 เดือน
Les bébés ผู้ชาย
หนูอยากได้อะต่อมานี่ฟังแม่
ฮะ
หนูอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย อินฟี่กระซุงผู้หญิงผู้ชาย
Bébé
บีบีผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายหนูอยากได้ผู้ชายเนาะ
เป็นน้อง
อืม
นี่เป็นผู้ชาย
ค่ะน้องผู้ชาย
พี่ไป Emilie เบค
<laughs> ยังไงลูกเอารักน้องนะเนี่ยน้องผู้ชายเลยเนี่ย
ยี่ไม่เอา
หนูเดี๋ยวหนูต้องรักน้องนะคะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
เปียเปียปีเตอร์
อืม
ไหม
เห็นไหมเห็นอะไรลูก เห็นอะไรคะ
นี่ปีเตอร์นี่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 
ไหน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 
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปีเตอร์
อ๋อด็อกเตอร์อยู่ไหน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 ชี้ใหม่ชี้ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่是比吧不对，
อ่า ไม่ใช่ไม่ได้ชี้ตูดไม่ใช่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 
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
หนูดีใจหรือเสียใจเนี่ยดีใจใช่ไหมหนู happy ไหม
เฮ้ย no ไม่ happy
No ไม่ happy ทำไม no ไม่ happy ล่ะลูกหนูต้องมีความสุขสินี่เป็นน้องของหนูนะหนูมีน้องหนูจะเล่นกับน้องไงหนูจะได้ไม่เหงา
好。
นี่มา
B B B B
มาช่วยแจม
B docteur.
รักแม่ไหมคะ เดี๋ยวเอาใหม่สิ รักแม่ไหมคะ โอเคค่ะบ๊ายบายก่อน
นี่ปีเตอร์
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย
บาย
หนูมีน้องผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ แม่รักหนูค่ะ